สวัสดีค่ะ มา Pick a Card กันนะในช่อง Muffin Channel หรือช่องแม่หมออินดี้phurichyjusttalk นะคะ ในพรที่เราจะได้รับการที่เราจะได้รับพรหรือได้รับสิ่งดีๆมันก็คือการที่เราทำความดีนั่นเอง ถ้าวันนี้เราตั้งจิตอธิษฐานทำความดีทุกๆอย่างเข้าไว้ สิ่งใดที่กำลังจะตอบแทนเรากลับมา เช่นเคย มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบ ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธินึกถึงตัวเองและเลือกไพ่ 1 2 3 และไปฟังคำทำนายกันค่ะ สำหรับใบที่ 1 พรที่คุณจะได้รับบอกกับเราว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่กล้าที่จะทำในอดีต คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณไม่สามารถ พรที่เขาจะให้คือเขาจะให้โอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งได้แก้ตัว ได้พัฒนาตัวเอง ได้เดินก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นพรที่คุณจะได้รับคือการมีอนาคตที่ดีขึ้น เปิดรับอนาคต แล้วก็แก้ไขอดีตที่ผิดพลาด อะไรที่เสียใจทุกข์เศร้าเป็นไปไม่ได้ หลังจากนี้ขอให้คุณคิดมันใหม่ เขาจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งที่2นะคะ ใครที่ขอโอกาสเรื่องอะไรไว้เต็มที่กับช่วงเวลานี้เลยนะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ พรที่คุณจะได้รับนะคะ ใบที่2คือความมั่นคง งานที่มั่นคงขึ้น การแต่งงาน การมั่นหมาย การมีพันธสัญญา ความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญที่คุณผจญภัยมาทุกอย่าง มันจะใกล้ประสบความสำเร็จ พรที่คุณจะได้รับจะมาพร้อมความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และความสำเร็จ ขอให้คุณตั้งหน้าตั้งตาทำบางสิ่งบางอย่างของคุณไปค่ะ เป้าหมายอนาคตความสุขรอคุณอยู่ ความสุขครั้งนี้เป็นความสุขที่มาพร้อมความยั่งยืนในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้าน เรื่องของงาน เรื่องของความรัก หรือเรื่องของจิตวิญญาณของตัวเองที่จะไปสู่จุดที่เสถียรสมดุล เพราะฉะนั้นถ้าใครขอความมั่นคงไว้ คุณจะได้รับความมั่นคง พรนี้จะให้คุณเพราะว่าคุณเป็นคนที่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งไม่ดีนั่นเองนะคะ สำหรับใบที่3นะคะ สวยมาก พรที่คุณจะได้รับคือกำลังใจจากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงมา บางคนอาจจะได้รับมรดก โชคลาภ ความมั่นคง มั่งคั่ง รักที่ดีงาม ทางจิตวิญญาณสู่ความมั่นคง มีความสุข วัตถุข้าวของเงินทองไหลมาเทมา เพราะฉะนั้นถ้าใครขอพรเกี่ยวกับความรักไว้ ใครขอพรเกี่ยวกับเรื่องวัตถุข้าวของภายนอกนะคะ คุณจะได้รับ และเรื่องของจิตวิญญาณด้วย คุณจะมาถูกที่ถูกทางทำอะไรประสบความสำเร็จ เหมือนมีอุดมสมบูรณ์รอคุณอยู่นะคะ เปิดรับเปิดใจแล้วก็มีกำลังใจดีๆให้ตัวเอง เมื่อคุณมีมากพอแล้วนะคะ ให้คนอื่นต่อไปคุณจะมีมากขึ้นนั่นเองนะคะ